ร้อนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับคงต้องจับตาไปที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนครับซึ่งไม่เพียงแค่กลุ่มที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับที่เกาะติดการจัดตั้งรัฐบาลเป็นระยะก็ยังมีกลุ่มที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้เริ่มเคลื่อนไหวนะครับเมื่อไปเห็นเงื่อนไขของการจัดตั้งรัฐบาลที่อาจจะไม่ลงตัวนะครับ
ค่ะอาจจะได้เห็นในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่ามีการนัดหมายกันในกลุ่มสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเขานัดกันไปยื่นหนังสือถึงพรรคนะคะบอกว่ามีสองประเด็นที่อยากจะเสนอก็คือ หนึ่ง การเสนอให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลอีกข้อหนึ่งก็คือบอกว่าเปิดทางให้ความเป็นอิสระในการไปจับมือกับพรรคการเมืองอื่นย้ำนะว่าพรรคการเมืองอื่นหรือว่าสุดท้ายก็ ไปเป็นฝ่ายค้านค่ะ หลังจากเกิดปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะในประเด็นตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวของกลุ่มสนับสนุนทั้งสองฝ่ายผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะและวันพรุ่งนี้ทางกลุ่มสนับสนุนพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความว่าจะไปนัดรวมตัวกันที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยให้กำลังใจสมาชิกพรรคแล้วก็ยื่นหนังสือผ่านตัวแทนพรรคแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองต่อกรณีการร่วมจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะคะ มี Facebook ที่ถูกนำมาอ้างอิงนะคะใช้ชื่อว่าปีใหม่ปีใหม่ซึ่งเป็น Facebook ที่สนับสนุนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุถึงสองข้อเสนอสำคัญที่จะเตรียมยื่นกับพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือขอให้พรรคถอนตัวมาจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลแล้วก็ให้อิสระกับพรรคตัดสินใจจะร่วมรัฐบาลกับพรรคใดก็ได้หรือจะเป็นฝ่ายค้านตามอัธยาศัยก็ได้ค่ะ
กรณีให้อิสระพรรคตัดสินใจจะร่วมรัฐบาลกับพรรคใดก็ได้ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ากลุ่มสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมีเจตนาจะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยตัดสินใจทางการเมืองไปร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่นที่ไม่ได้เป็นขีดจำกัดว่าต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านที่เคยร่วมงานกันมานะครับโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ประเด็นนี้ทีมข่าว ThaiPBS สอบถามไปยังแกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับก็ย้ำที่จะขอดูรายละเอียดของข้อเสนอจากกลุ่มสนับสนุนก่อนว่ามีนัยยะแฝงไว้อย่างไรครับแต่สำหรับกลุ่มสนับสนุนกลุ่มนี้พรรคเพื่อไทยตรวจสอบแล้วเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะเขาจะใช้ชื่อกิจกรรมว่ารวมพลคนเสื้อแดงกินมิ้นช็อกเริ่มตัวรวมตัวที่พรรคเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วจากนั้นจะมีการร่วมพูดคุยทำความเข้าใจนะคะก่อนจะยื่นหนังสือแสดงเจตจำนงของกลุ่มต่อพรรคเพื่อไทยจากนั้นก็จะแยกย้ายกันกลับโดยที่ไม่ได้เป็นการชุมนุมเคลื่อนไหวต่อเนื่องใดๆค่ะ